ไก่งั้นหรือ <laughs> จะขายเป็นไก่แต่วันนี้จะมาเก็บสีได้หรือเปล่า <laughs> โอ้ยน่าจะแตก มา จะเก็บสีได้หรือไม่โอ้ เก็บมาก็เจอ อีทานายมึงจะหน้าด้าน อันนี้ไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นแบบ เพราะว่ากดโซโล่มาแบบนี้กด hunter solo hunter solo เอ้ย เสียดายมัน โอ้ย ถ้ามาแค่นี้กูก็จะเดินติด อีแจ็คมันสูงมาก มันบังวิสัยทัศน์ในการตีจ้า อีแจ็ค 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 ไม่รู้ว่าบอทจะช่วยเพื่อนเป็นหรือเปล่า มา มังมาลงมา จะมันก็มา เฮ้ย ไม่ได้เล่นเก่งขนาดไม่ได้เอาปูหูมานะ มันไปไหนจ๊ะ แต่ว่าจะตีหมัดดีกว่า ตีหมัดขู่ ไหนจะมาฮิวเพื่อนอีทนายนะมินหมา เพื่อนสมัยนี้มันไว้ใจไม่ได้หรอก อาจจะวิ่งสวนแจ็ค จะวิ่งสวน หัวใช้เท้า ไม่มีใครสามารถวิ่งสวนหัวใช้เท้าได้ เอาอีนี่ไปนั่งดีกว่า พวกแกไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์รอดออกไปจากโรงแรมหัวใช้เท้า แกต้องกลับไปที่คฤหาสน์ แกต้องกลับไปที่คฤหาสน์หัวใช้เท้า แม่ แอบหลบเห็บ แอบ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  แล้วก็ แอบจิบหัวกัน พวกบ้า พวกมึงมานี่เดี๋ยวนี้นะ พวกแกไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ที่จะออกไปจากคฤหาสน์แห่งนี้ แม้วิ่งซ้อนกันวิ่งซ้อนกันเหมือนนัดกันมา พวกแกไม่มีสิทธิ์ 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 พวกแกทำเรื่องบัตรสีอย่างนี้ได้นี่พวกแกทำเรื่องบัตรสีได้เช่นนี้ ไอ้หน้าเมียนหมา มึงตาย มึงไม่สามารถออกจากคฤหาสน์หัวไชเท้าได้ มึงห้ามไปมึงห้ามไปออกจากคฤหาสน์หัวไชเท้าแต่ว่าไปตอนนี้มันมีมันคาสิโอไป มันไวเกินไปแต่มันได้ เฮ้ยพวกมึงพูดอะไรกัน ไม่มีอะไรแค่อยากกินหัวไชเท้า มา อีกแล้วนะมึงเยี่ยมมาก อีลูกทรพี มึงมาทำเรื่องบัดสีอย่างนี้ได้ยังไง อ้าวจะวิ่งสวน หัวไชเท้าแกไม่มีสิทธิ์ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะวิ่งสวนหัวไชเท้าแกเข้าใจไหม แกไม่มีสิทธิ์ ทำไมนะ หัวไชเท้ากำลังจะฆ่าหนูป้าช่วยด้วยไม่มีใครช่วยได้หรอกเพราะแกไม่มีสิทธิ์ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะร้องขอความช่วยเหลือ ไอ้นี่ด้วย มึงจะคานไปไหนคานแบบมีจุดหมายนะมึง แกไม่มีสิทธิ์ที่จะออกจากหัวไชเท้าได้แกต้องกลับไปที่คฤหาสน์หัวไชเท้าเหมือนเดิม บอกแล้ว พวกแกไม่มีสิทธิ์ พวกมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสู้หัวไชเท้าได้ มีพยาบาลงั้นหรือ เยี่ยมมากโอ้โหทำตัวเป็นบอทนะพวกมึงพวกปอบ แหมพวกแกไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ ที่จะสู้หัวไชเท้าได้ หัวไชเท้าเก่งที่สุด หัวไชเท้าไม่ได้เก่งอย่างที่พูดนะ ว่าแกไม่มีสิทธิ์ ที่จะเจอหัวไชเท้าได้ หัวไชเท้าคือสิ่งที่ดีที่สุดและมีประโยชน์ มีประโยชน์ก็เฮีย ว่าแกต้องห้ามออกไปจากคฤหาสน์หัวไชเท้าแห่งนี้ โอ้ยด่านโรงงานผลิตหัวไชเท้า ได้เนี่ย มาต่อกันในเกมที่สอง ตอนนี้เจออีเอ็มมามันอยู่ที่เด็กเปิกหูขึ้น แต่ก็ไม่ได้เอาเปิกหูมาดิโอ้ อีเอ็มมาอีหน้าเหมียนมา แม้ทำตัวเป็นบอทอีนี่ แกต้องห้ามมาสู้กับหัวไชเท้า เพราะหัวไชเท้าสามารถหายตัวได้ หัวไชเท้าเก่งที่สุด ไม่ได้ปิงใช่ไหม ไม่ได้ปิงใช่ไหม คุณไม่มีสิทธิ์ ทำไมมันหยิบบอกขึ้น ไม่กูรู้แล้วมึงอย่ามาแจ้งเตือนกู เฮ้ย ฉันเจอสิ่งแปลกปลอมอยู่ตรงนั้น หยุดเดี๋ยวนี้นะ แกไม่มีสิทธิ์ที่มาส่องไฟฉายโอ๊ะ มันเกิดเอียงตะกี้นี้ เอาสักแผลไหม มึงเอาสักแผลไหม มึงจะเอาสักแผลไหมเหมือนเอมม่ามึงจะเอาไหม แม่วิ่งสวน คือพูดคำหยาบไม่กล้า เกือบพูดคำหยาบ โอ้ไม่นะ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาวิ่งสวนหัวไชเท้า หัวไชเท้าเก่งที่สุดใช้เอียมมาให้คุ้ม ใช้เอียมมาให้คุ้มใช้เอียมมาให้คุ้มมันไม่น่าจะคุ้มได้หรอก มานี่เอียมมาอีควาย แกไม่มีสิทธิ์ที่ ไม่ได้เคลื่อนย้ายมันไปมาเลยจริงๆจะข้ามหน้าต่างกันหรือกูรู้แต่ มันโดนด้วยเหรอ นานี่ บัดจะโดนมันก็โดนแหมมคานไปไหนอีดอก อีนี่มันก็เลิกกวนกูได้แล้วนะเอามันอยู่ตรงนั้นเหรอเอ้า ยังวะ แม่จะส่องไฟฉายใส่หน้ากูเอาแล้วกูตีหมอกทิ้งตลอดนะ อีเอ็มม่า สารแหน่อีตอแหล แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาส่องใส่หัวไชเท้านะ หัวไชเท้าไม่มีตาไม่มีปากไม่มีหน้าฉันเลยต้องใส่หน้ากากนี่แหละ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาส่องใส่หัวไชเท้านี่แน่ แกต้องตายเหมือนอีเอ็มม่า หัวไชเท้าเก่งที่สุด ฉันคือหัวไชเท้า น่าจะเอาพังเครื่องมา เฮ้ยอย่าดิ้นแรงถ้าดิ้นแรงฉันจะไม่ปล่อยแกให้รอดจากตรงนี้ ใครมันปั่นแหกตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวนี้นะ แหมพวกมึงไม่คิดว่าจะช่วยเพื่อนมาเลยเหรอ จะตีไปแบบมั่วๆดีนะ มาใครจะมาสู้กับหัวไชเท้า เด็ดดิ มา แหม มา ตะกี้มันมีสิ่งปฏิกูลออกไป แกไม่มีสิทธิ์ที่จะหนีรอดออกไปได้ แกไม่มีสิทธิ์ อีพวกบ้า ทำพวก มันยังไม่ปัดไปสักครึ่ง พวกแกทำเรื่องบัตรสีกันตรงนี้ได้ไง อีนี่ พวกแกบังอาจทำเรื่องบัตรสี พวกแกไม่มีวันรอด จากเงื้อมือกู พวกแกทำเรื่องบัตรสีที่เลวร้ายที่สุดในโลก ใช้สมอนสีให้คุ้มใช้สมอนสีให้คุ้ม แล้วก็จับไปเป็นนั่ง ในเมื่อใช้สมอนสีคุ้มแล้วคิดว่าอีตัวนี้มันมีแน่นอน ตัวนี้มันมีลูกเองเพราะฉะนั้นเราจะเอาไปนั่งกันนะคะ อย่าดิ้น ถ้าพวกแกดิ้นพวกแกไม่มีสิทธิ์ที่จะรอดออกไปจากที่นี่ โอ้เก้าอี้มันก็อยู่ไกลซะเหลือเกินฉันเดินมาประมาณ3 ล้านปีแสงแล้วมันก็หลุดตามคำทำนาย ฉันต้องไล่มันมา พวกแกไม่มีสิทธิ์ที่จะหนีรอด ไม่นะฉันตีว่าวโอ้ว่าวเฉียด มาชาร์จตีแล้วนะชาร์จแล้วนะ มาจะวนกับตรงนี้อีกประมาณ85 ล้านปี อุ้ย เช็ดเลือดเช็ดเลือดที่เร็วที่ช้าที่สุดในโลก ถ้าทีนี้มันหลุดก็คือหลุดจะไม่ไล่จะไปเอาอยู่ตอนนั้น แต่มันไม่น่าจะหลุดนะมันใกล้ขนาดนี้ จะปล่อยอีนั่นให้ตายหรือว่าจะไปเป็นหน้าเก้าอี้ ถ้าจะไปเป็นหน้าเก้าอี้มันก็จะทำเรื่องบัดสี เพราะฉะนั้นเราจะปล่อยมันให้ตายมันจะที่ไหน อย่าบอกนะมันคานหนีไปที่ไหนแล้ว ไม่เอานะ คานหนีนี่ไม่เอานะ ไม่เอาเดี๋ยวท่านี้ มันน่าจะอยู่ที่เดิม มันจะมีบั๊กหนึ่งที่ตีดอกทะลุอันนี้เราก็รู้ ในอีก ID หลักเนี่ยคือเป็นเลยไม่รู้ล็อกอินเข้าไปได้ เลยไม่ล็อกอินเลยสร้าง ID เลย อาจจะเลยแค่สองตาพอเพราะเกลียดเลย เกลียดเล่น จะไปปั๊มเวลใน PC you know อีนี่มึงไม่หลุดหรอก บาย อะไรเนี่ยโฆษณา
ขึ้นไปข้างบนครับอยู่ข้างบน skill วางซ้ายขึ้นข้างบนได้ด้วยผมไม่รู้ อุ้มก่อนก็ได้อุ้มมาวางก่อนนะ วางไกลๆหน่อยแล้วกัน กลัวเขาเปิดวาร์ปเข้ามาช่วยนะครับ โอ้ใจได้อะใจได้อะ คิดอย่างนั้นเหรอว่าฉันไม่มีตาแดงอะ ฉันไม่คิดดีแล้ว รักกันจริงๆเลย รักเพื่อน โดน ยังไงก็โดน นี่ไงล่ะ รักเพื่อนแล้วก็อยู่กับเพื่อน รักมากไหมครับ
และนั่นแหละครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและหลายคนนะ ไหมครับแล้วมันจะติดฮิวช้าเลยเดินช้าแต่เนี่ยครับจะต่างกันตรงที่เราเนี่ยสามารถยิง